สวีดัสสวัสดีพบกับช่างยูเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เรามาดูค่ายของนิสสันนะครับเป็น Nissan March นะครับผมรถคันนี้ปี สองพันสิบสาม นะครับเครื่อง เค สิบสาม นะครับ ก็เข้ามานะฮะด้วยอาการแอร์ไม่เย็นมีลมร้อนนะฮะช่างยูได้ทำการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับเพราะว่า น้ำยายังพอมีในระบบแต่จะมากน้อยแค่ไหนต้องดูตอนระบบนั้นทำงานนะครับอ่า อ่าจะมากน้อยแค่ไหนต้องดูตอนที่ระบบหรือคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับแต่ว่าตอนนี้ คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานครับก็มาให้ดูความเย็นนะครับก่อนแก้ไขนะอ่า อ่า สามสิบสี่จุดหนึ่ง องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิภายในห้องโดยสารหน้าช่องแอร์ อากาศภายนอกตอนนี้ก็ ยี่สิบแปดจุดเก้า องศานะครับฝนเพิ่งจะหยุดตกไปนะครับก็ มาให้ดูว่า สัญญาณมานะครับคือพัดลมมาแสดงว่า สัญญาณจาก อ่า เอ ซี มาแล้วแต่ว่าคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานนะครับ ให้ดู อ่า หน้าคลัตช์คอมแอร์ไม่ทำงาน มาดูอ่าภายในกันนะครับช่างยูเปิดแอร์เรียบร้อยแต่ว่า คอมไม่ทำนะครับ ก็จะมีไฟสามเหลี่ยมขึ้นโชว์นะครับตรงนี้อ่า รถผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับผม หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้า กิโลเมตรครับ อันนี้นะครับเปิดพัดลม speed สองครับอ่า thermo ปรับสุดนะครับความเย็นสุด เอ ซี on ครับผม ก็ให้ดูในเครื่องสแกนเนอร์ครับทำการสแกนตรวจเช็คดูให้ลูกค้านะครับก็ขึ้นหัวข้อ บี ซี เอ็ม สี่ โค้ดเนาะ อ่าส่วนใหญ่ก็จะขึ้นเป็น low volt ครับคือ ลูกค้าเหมือนจะเปลี่ยนแบตเตอรี่มานะแล้วก็ไม่ได้กดเคลียร์อะไรพวกนี้เนาะ อ่าก็ไม่เป็นไรเราก็ดูไปนะครับเราจะกดเคลียร์ไปก่อน โอเคครับ อ่าฮะอันนี้ก็ทำการกดเคลียร์เรียบร้อยนะครับก็ ออกเป็นปกตินะครับผม อ่าเคสนี้ก็ ช่างยูจะทำการตรวจเช็คดูหน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับอ่าเคสนี้ก็ถ้าถ้าเป็นไปตามที่ช่างยูคาดการณ์ก็คือหน้าคลัตช์คอมแอร์เสียนะแต่เบื้องต้นจะต้องทำการวัดไฟแหล่งจ่ายว่าจ่ายไปที่คอมเพรสเซอร์หรือเปล่านะครับอ่าเคสนี้ก็ถ้าเกิดว่าเป็นที่จุดนี้ลูกค้าก็จะขอแก้ไขตามอาการนะครับยังไม่ได้รื้อตู้แอร์อะไรเช็คนะครับเนี่ย ก็ต้องดูว่าหลังจากที่เปลี่ยนหน้าคลัตช์คอมแล้ว แอร์ทำความเย็นได้ไหมน้ำยามีในระบบมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ก็จะ เอาจุดนี้ให้ก่อนให้คอมเพรสเซอร์ทำงานก่อนนะครับโอเคก็ติดตามชมนะครับก็แก้ไขอาการคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานในห้องโดยสารเวลาขับ มีลมร้อนนะครับ ประมาณนี้ครับก็ติดตามชมครับเดี๋ยวช่างยูจะทำการ วัดไฟที่ หน้าคลัตช์คอมแอร์ดูนะแต่ดูเบื้องต้นก็คือพบว่า หน้าคลัตช์คอมรู้สึกว่าหน้ามันจะห่างมากนะครับทำให้แรงดูดจากคอยแม่เหล็กนะครับไม่สามารถสร้างสนามแม่เหล็กและดูดดึงหน้าคลัตช์เข้าไปได้นะครับเพราะว่า เหมือนรถผ่านการใช้งานมาทำให้หน้าคลัตช์คอมนะฮะ เหล็กสีเหล็กครับพอ มันจับไปจับมาทำให้เกิดระยะห่างนะครับจากเท่านี้นะครับพอ ถ้าเราใช้งานไปไมล์แสนนี้มันจะห่างนี้ทำให้แรงดูดไม่พอนะอ่าประมาณนี้นะโอเคครับ ก็มาดูในส่วนของเครื่องสแกนเนอร์นะครับช่างยูทำการ กด เอ ซี เรียบร้อยนะครับไฟติดนะครับสถานะในเครื่องสแกนเนอร์บอกว่าคำสั่งไปที่หน้าคลัตช์คอมปกตินะครับ เดี๋ยวจะทำการปิด เอ ซี นะครับ ปิด เอ ซี นะครับ อันนี้ปิด เอ ซี ครับ off ครับ อ่า อันนี้เปิด เอ ซี ครับ on ครับเดี๋ยวเราต้องไปดูแล้วว่า เป็นที่อะไรนะครับติดตามชมก็มาดูหลังจากที่ช่างยูทำให้คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับก็จุดที่หนึ่งที่เจอก็คือหน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับที่มีปัญหานะครับ ตอนนี้ก็หน้าคลัตช์คอมก็ทำงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มาดูนะฮะเดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง นี่นะครับ หน้าคลัตช์ก็ หมุนอยู่นะครับแล้วก็ปัญหาตอนนี้คือว่า พอน้ำยาอ่าพอคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับพบว่าน้ำยา ในระบบน้อยเป็นอาการที่สองครับโดยที่ suction ครับอยู่ที่ สิบ พี เอส ไอ นะครับ high side ก็ หนึ่งร้อย พี เอส ไอ นะครับ ประมาณนี้นะครับถือว่าน้ำยาในระบบน้อยนะครับหลังจากที่ อ่าคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับโอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวจะได้แจ้งลูกค้านะครับว่ามีสองอาการ คือชุดคลัตช์คอมแอร์หนึ่งแล้วก็ น้ำยาหายในระบบนะครับเบื้องต้นก็ได้กลิ่นน้ำยานะครับในตู้แอร์ในตู้แอร์เนาะโอเคก็มาสรุปอาการนะครับก็คันนี้นะฮะก็จะ ทำการ ถอดรื้อตู้แอร์ มาเช็คนะครับลูกค้าอนุมัติซ่อมนะครับก็ในจุดก็จะมีรั่วอยู่สองอาการเนาะก็น้ำยาในระบบหายนะครับก็จะรื้อตู้แอร์มาตรวจเช็คหาจุดรั่วนะครับแล้วก็สองหน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับช่างยูก็จะถอดคอมเพรสเซอร์ออกมาเลยครับ ที่แรกคิดว่าน้ำยายังพอได้นะครับแต่ว่าทีนี้ทำการ เคาะให้หน้าคลัตช์คอมทำงานนะครับก็มาดูแรงดันน้ำยาพบว่าด้าน suction ก็อยู่ที่ สิบ พี เอส ไอ นะครับซึ่งต่ำกว่าเกณฑ์เยอะมากแล้วก็ high side ก็เพียงแค่ หนึ่งร้อย พี เอส ไอ เท่านั้นนะครับอ่าโอเคครับก็ติดตามชมครับเดี๋ยวช่างยูจะทำการถอดรื้อตู้แอร์นะครับผม ช่างยูทำการคุมบอร์ดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปถอดรื้อตู้แอร์กันนะครับก็ติดตามชมนะครับก็จะรื้อโดยไม่ต้อง ยกคอนโซลนะครับอ่าโอเคครับ มาดูอ่า มาดูความแรงลมนะครับก่อนแก้ไข สิบห้าจุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม อันนี้ปรับพัดลม speed สุดครับฟิลเตอร์กรองแอร์นะครับผมอันนี้ลูกค้าน่าจะไม่ได้เปลี่ยนตามระยะนะครับจะเห็นว่าค่อนข้างที่จะตันสกปรกนะครับฝั่งนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวช่างยูเพราะว่าลมจะผ่านอีกฝั่งหนึ่งครับนี่ มาดูฝั่งนี้ครับเห็นไหมครับว่าฝุ่นครับมันตันขนาดไหนนะครับ อันนี้ควรเปลี่ยนทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลหรือว่าหกเดือนนะครับแล้วแต่ระยะไหนถึงก่อนนะครับก็ฝาก ไว้ด้วยนะครับสำหรับผู้ใช้รถหรือลูกค้านะครับว่าการเปลี่ยนกรองแอร์ตามระยะมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากจะช่วยยืดอายุการใช้งานของตู้แอร์นะครับ ถามว่า มันมีผลดีกับลูกค้าโดยตรงนะครับ ประมาณนี้นะครับไม่ใช่ว่าช่างไม่อยากได้ตังค์นะครับอยากได้แต่ว่า คือ อยากให้ลูกค้าเปลี่ยนตามระยะและจะทำให้ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ ว่าการที่เราเปลี่ยนบ่อยนะครับก็หนึ่งเลยตู้แอร์จะไม่ค่อยตัน สอง กลิ่นที่เราสูดดมเข้าไปครับลูกค้าคิดดูครับว่ามันจะเป็นยังไงครับฝุ่นอย่างนี้ครับผมผ่านออกมาแล้วก็ออกมาช่องแอร์ครับคิดดูครับ นี่ครับ มันโอ้โห สุดยอดครับผมทำให้ อ่า อาจจะเรื่องสุขภาพเนาะ ครับผมนี่ก็จะเป็นขั้นตอนการอถอดรื้อตู้แอร์นะครับโดยจะทำการถอดเปลือกที่ครอบนะครับ ตรงแป๊บแอร์นะครับ ก็โดย Nissan March นั่นก็จะพื้นฐานก็จะรื้อง่ายกว่าอเมร่านะครับเนื่องจากมีระยะที่ ให้ตัวได้กว่าอเมร่าเนาะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวช่างยูก็จะทำการถอดฝาตรงนี้ลงมานะครับแต่ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับว่า ว่าปกติต้องทำสองมือมันจะออกมาง่ายเลยครับนี่ ถ้าทำมือเดียวมันก็จะติดติดขัดขัดหน่อยสักครู่หนึ่งครับ จะออกมาแล้วครับหนึ่งชิ้นนะครับ ให้ดูว่าประมาณนี้นะ ก็จะเหลือในส่วนของตู้แอร์นะพอเราถอดออกมาแล้วมันก็จะ ประมาณนี้เนาะ อ่าแป๊บหนึ่งนะครับ ตู้แอร์นี่จะต้องอ่าปีสองพันสิบสามมันยังเป็นแป๊บแยกนะครับเราจะต้องอ่า ไข น็อตหกเหลี่ยมเบอร์สี่สองตัวนะครับที่ประกบกับอ่าแป๊บแอร์ระหว่างแป๊บแอร์กับ ตู้แอร์นะครับอ่ะ โอเคครับสักครู่หนึ่ง ครับผมช่างยูก็จะไม่ให้ดูจุดรั่วซึมนะครับที่ น้ำยาบกพร่องนะครับจุดที่หนึ่งที่ช่างยูเห็นนะครับ โดยที่ยังไม่ได้ถอดตู้ออกมาก็จะเป็นบริเวณ expansion valve นะครับจากโอริงนะครับ expansion valve นะครับที่มีจุดรั่วซึมนะครับ อ่าประมาณนี้ จุดที่สองครับก็จะเป็นบริเวณ แป๊บที่เชื่อมกับ ตู้แอร์นะครับที่มีสาร ยู วี สีเขียวนะครับ อันนี้ก็รั่วชัดเจนนะครับ ก็อย่างที่ช่างยูบอกว่า อ่าถ้าต่ำกว่าปี สิบห้า ลงมาจะเป็นแป๊บแป๊บแยกก็คือมันเสี่ยงที่จะมีจุดรั่วตรงโอริงสองตัวนี้นะครับ อ่าถ้าเป็นปี ประมาณปี สิบห้า ขึ้นไปนะหรือปี สิบหก ขึ้นไปนะช่างยูจำไม่ผิดคือจุดนี้เขาจะเป็นแป๊บเชื่อมติดกับ ตู้แอร์นะครับทำให้ลดจุดรั่วไปอ่าประมาณนี้นะครับ แต่ว่าแบบนี้คือมันง่ายคือว่ามันประกอบได้ง่ายนะครับเพราะว่าแป๊บไม่ได้เชื่อมทำให้การยัดใส่ตู้นั้นง่ายนะครับแต่ว่าข้อดีข้อเสียแตกต่างกันครับ อ่ามาเดี๋ยวช่างยูจะถอดตู้แอร์ออกมาให้ดูนะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องหน่อยนะ โดยนี้นะข้อดีของแป๊บแยกนะครับคือ เขาจะถอดออกมาได้ง่ายนะครับไม่ไม่ค่อยติดไม่ค่อยอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวใหม่ๆนะเขาจะติด เวลาเป็นแป๊บเชื่อมมันจะติดกับพวกอ่ะ แกนอ่ะแกนพวงมาลัยนะครับอ่า ประมาณนี้เนาะ ให้ดูนะครับนี่เห็นไหมครับว่า เขาจะถอดออกมาง่ายมากเลยนะครับนี่นะครับถ้าคนเคยถอดก็จะประมาณนี้นะ อ่าเราจะมาดูฝั่งฝั่งนี้กันนะครับ ตู้แอร์ก็จะประมาณนี้นะ อ่ะมามาดูกันเลย นี่ก็จะเป็นสภาพตู้แอร์นะครับ อ่าโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับโดย คันนี้ก็นั่นแหละอย่างที่ช่างยูบอกว่าจุดด้อยของแป๊บเชื่อมนะฮะเออแป๊บแยกนะครับก็คือบริเวณคอนะครับที่นั้นจะเสื่อมสภาพนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวจะได้ทำการเปลี่ยนตู้แอร์เลยนะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับสำหรับจุดที่รั่วของตู้แอร์ Nissan March ปี สองพันสิบสาม นะครับ ก็จะเป็นบริเวณด้านหลังนะฮะจะเห็นไหมครับว่าจะมีเหมือนกลุ่มคราบน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ นี่ก็ชัดเจนนะครับ โดยได้ทำการเสนอลูกค้าไปแล้วนะครับ ลูกค้าเลือกใช้เป็นอะไหล่เทียบนะครับผมพร้อมงานรับประกันให้นะครับโดยช่างยูจะใช้เป็นตู้ของคัสตอมนะครับ ไม่มีขายใน Shopee Lazada นะครับผมโอเคครับอันนี้ก็จะเห็นว่าฝุ่นค่อนข้างที่จะเยอะเดี๋ยวช่างยูต้องดูช่องลมนอกอีกทีหนึ่งนะครับว่า หนูน่าจะเข้าไปกัดแท้นะครับอาจจะได้มีการปิดช่องลมไปเลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับ ครับผมก็มาดูเซตอะไหล่ที่ช่างยูจะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับโดยเคสนี้ก็ลูกค้าเลือกใช้เป็นอะไหล่เทียบนะครับพร้อมงานรับประกันให้นะครับ ใช้ได้ยาวๆสบายใจครับผมมีปัญหา ระหว่างประกันช่างยูรับประกันให้นะครับอ่า อันนี้ก็มาให้ดูรายละเอียดนะครับหน กรองแอร์นะครับเป็นของโปรเทคนะครับ คุณภาพเยี่ยมนะครับตู้แอร์เป็นของคัสตอมนะครับ งานก็จะสวยครับเหมือนแท้เลยนะครับฟินอ่า แถมตัวนี้มีแป๊บมาให้ด้วยนะครับเป็นแป๊บแยกเหมือนกันนะครับแล้วก็ช่างยุ้ยก็จะใส่เป็นโอลิงคุณภาพให้นะครับ อ่าสายพานเป็นสายพานอ่า แท้ตรงรุ่นเลยนะครับเป็นของมาร์ทอเมร่าเลยนะครับเป็นนิสสันกรุ๊ปนะครับผมอ่า ก็ ชุดคลัตช์คอมแอร์นะครับเป็นของเล็กสุพรรณนะครับพร้อมงานรับประกันนะครับใช้ได้สบายใจนะครับ อ่า Expansion Valve นะครับของเดิมลูกค้าก็จะให้ดูนิดนึงนะครับว่ามันมีขี้เกลือขึ้นนะครับทำให้โอลิงนะครับที่ เป็นบ่ารับอ่าเล็ดลอดมานะครับทำให้น้ำมันคอมเพรสเซอร์หรือน้ำยาแอร์นะครับ อ่ารั่วออกมานะครับซึมเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ช่างยูก็ลูกค้า เอ่อ ไม่มีงบก็จะเสนอเป็นอ่าของที่มือสองสภาพดีนะครับอันนี้ใส่ให้ฟรีนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับอ่าโอเคไม่ได้คิดตังค์เพิ่มครับ ก็จะแนะนำเติมน้ำมันคอมทดแทนในระบบโดยจะเป็นซันนูโค พี บี ร้อยนะครับสำหรับคอมโรตารี่นะครับ ก็เปลี่ยนโอลิงตามจุดข้อต่อที่ถอดนะครับโอเคเดี๋ยวทั้งหมดนี้ช่างยูจะทำการประกอบ กลับคืนที่เดิมให้ลูกค้านะครับโอเคครับตู้แอร์เดิมซ้ายมือนะครับ จะเห็นว่าสีต่างกันนะครับอ่าอันนี้เป็นตู้แอร์ใหม่นะครับอ่า โอเคครับ ครับผมก็มาดูขั้นตอนการประกอบตู้แอร์นะครับโดยที่ ช่างยู ใส่ตู้แอร์เข้าไปเรียบร้อยนะครับอย่างจะใส่แป๊บที่เชื่อมกับ expansion valve นะครับส่วนกรองแอร์นะครับทำการใส่เรียบร้อยนะครับ เนื่องจากถ้าไปใส่ทีหลังจะ เป็นเรื่องที่ยากนะครับเพราะว่าจะทำให้กรองแอร์นั้นเสียรูปนะครับอันนี้ก็นี่นะครับเห็นไหมครับ ใส่เรียบร้อยนะครับผมโอเค ก็จะประมาณนี้ครับ ใส่แป๊บแอร์เรียบร้อยครับ ที่เชื่อมต่อกับ expansion valve นะครับ ครับผมนี่ก็มาดูนะครับช่างยูทำการประกอบตู้แอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับอ่าโดยน็อตก็ครบตามตำแหน่งเดิมเลยนะครับ อ่าซีลยางก็ใส่ให้เข้ารูปเรียบร้อยครับ นี่นะครับโอเคครับ ครับผมก็หลังจากที่ช่างยูทำการประกอบตู้แอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะทำการดูดทำความสะอาดภายในห้องโดยสารให้ลูกค้านะครับ ขั้นตอนการเช็ดทำความสะอาดคอนโซลให้ลูกค้านะครับ ครับผมนี่ช่างยูทำการเช็ดทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ทำความสะอาดเช็ดคอนโซลให้ลูกค้านะครับมาประมาณนี้ครับ ก็ เงานะครับสะอาดนะครับผมโอเคครับ
ก็มาดู หน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับอ่า จะเห็นว่ามีระยะห่างค่อนข้างที่จะเยอะเห็นไหมครับนี่ อันนี้ใช้ feeler gauge นะครับวัด นี่นะครับช่างยูวัดไปก็เบอร์ที่ใหญ่ที่สุดในนี้ครับ ก็ยังหลวมแหย่เขาได้สบายเลยนะครับ นี่นะ หลวมมากนะครับหลวมมากอันนี้ก็ต้องใช้แรงดูดค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ นี่นะครับอันนี้ก็ตามอายุการใช้งานนะครับ เนื่องจากรถใหม่แสนห้านะครับผมนี่นะครับ นี่ช่างยูกดต้องใช้แรงเยอะมากนะครับ กว่าจะหน้ามันจะชิดนะครับนี่ อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ
ดูสายพานนะฮะของลูกค้านะแตกลายงายเห็นไหมครับนี่แตกอย่างนี้คือ คือต้องเปลี่ยนทันทีนะครับอย่าฝืนใช้นะครับเดี๋ยวสายพานจะขาดนะครับ เห็นไหมครับว่ามันเริ่มมีรอยอ่ะ ที่จะฉีกขาดแล้วนะครับเห็นไหมครับเริ่มจะอันนี้หลุดแล้วนะครับ นี่นะครับสายพาน ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับแตกลายงาอย่างนี้ใช้ไม่ได้ครับผม
ครับจะให้ดูหน้าคลัตช์คอมแอร์นะครับจะเห็นว่าเสื่อมสภาพนะครับเห็นไหมครับมีรอย ผ่านการใช้งานมาพอสมควรนะครับเป็นร่องนะครับอันนี้ให้ดูว่าเป็นร่องนะครับนี่ เป็นร่องนะครับขีดขรุขระนะครับขีดขรุขระนะ อ่าประมาณนี้นะครับ ถอดชุดคลัตช์คอมแอร์ออกมาเรียบร้อยนะครับอ่าอันนี้ก็ได้ถอดคอมเพรสเซอร์ออกมาช่างยูก็จะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเพรสเซอร์ให้ลูกค้าเลยนะครับ อ่าโดยจะให้ดูว่าน้ำมันคอมเพรสเซอร์ที่เหลืออยู่จากทั้งระบบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบซีซีจะเห็นว่าเหลืออยู่ ยี่สิบห้าซีซีนะครับก็เป็นปริมาณที่น้อยนะครับอันนี้เห็นไหมครับว่ารถถ้าเมื่อผ่านการใช้งานเลยอายุของเขา แปดหมื่นถึงหนึ่งแสน กิโลนะครับผมควรที่จะเข้า service เปลี่ยน น้ำมันคอมเพรสเซอร์หรือว่าของเหลวนี่นะแล้วก็เปลี่ยน expansion valve หรือว่าไส้กรองไดเออร์นะครับทุกชิ้นมีล้วนแต่มีอายุการใช้งานนะครับอาจจะเห็นว่า นี่นะครับ อันนี้สีเขียวๆนี่คือจะเป็นสาร ยู วี ในตระกูลนิสสันนะครับที่เขาจะใส่ติดตั้งมาตั้งแต่โรงงานเนาะแต่จะสังเกตดูดีๆมันจะเป็นสีเหลืองด้วยนะครับ เป็นเหลืองเรืองแสงไปเลยนะครับเนี่ย ก็คือน้ำมันคอมที่มันเสื่อมสภาพนั่นเองเดี๋ยวช่างยูก็จะทำการไล่น้ำมันคอมเดิมแล้วก็ตวงให้ลูกค้าใหม่นะครับนี่ช่างยูก็ทำการตวงน้ำมันคอมเพรสเซอร์เรียบร้อยนะครับโดยซ้ายมือเป็นน้ำมันคอมเพรสเซอร์เดิมที่ติดมากับคอมเพรสเซอร์ ขวามือคือน้ำมันคอมเพรสเซอร์ที่ช่างยูทำการตวงใหม่นะครับโดยเติมน้ำมันคอมเป็นของ Sunoco พี บี หนึ่งร้อยครับคอมสำหรับโรตารี่ครับผม หน้าคลัตช์ที่ช่างยูจะทำการเปลี่ยนนะครับ นี่ก็ตอนการใส่คอมเพรสเซอร์ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ช่างยูทำการติดตั้งสายพานเรียบร้อยนะครับ โดยจะเป็นสายพาน เจ็ด พี เค หนึ่งหนึ่งหกห้า นะครับ นี่เลย คลัตช์ก็ติดตั้งเรียบร้อย คอมเพรสเซอร์เรียบร้อยครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ แผงคอนเดนเซอร์ก่อนทำการฉีดล้างนะครับ เดี๋ยวช่างยูจะทำการฉีดล้างให้เนื่องจาก อ่าจะเห็นว่าคราบฝุ่นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเนี่ยเห็นครับ ดูขั้นตอนการฉีดล้างแผงคอนเดนเซอร์และฟินคอยล์หม้อน้ำนะครับ ก็ให้ดู ฉีดล้าง แผงคอนเดนเซอร์และฟินคอยล์หม้อน้ำเสร็จเรียบร้อยครับ หลังล้างก็ขาวสะอาดนะครับ
ขั้นตอนการเติมน้ำยาแอร์นะครับ รถคันนี้เติมน้ำยาแอร์ไอซ์เบิร์กเจ็ดดาวซุปเปอร์คาร์ครับ ด้วยเครื่องชั่งมาตรฐานครับ เติมไปอ่าเติมตรงตามสเปคนะครับผม โดยคันนี้ก็เติม สี่ร้อย กรัมนะครับผม อ่าโอเคครับผม อันนี้ก็อยู่ระหว่างการ test นะครับ
คอมแอร์ตัดครับ ไม่ติดไม่สีนะครับ หน้าคลัตช์ อ่าคอมแอร์ต่อครับ จะเห็นว่าการจับของหน้าคลัตช์คอมเพรสเซอร์ครับ จะมีเสียงเบาเห็นได้ชัดเจนนะครับ เครื่องไม่สะดุดนะครับผม แอร์ตัดครับ แอร์ต่อครับ
มาดูช่องรับลมนอกลูกค้านะครับ อาจจะเห็นว่า ตรงนี้ลิ้นลมปิดไม่สนิทนะครับ อันนี้จะเป็นบริเวณแผงจิ้งหรีดใต้ปัดน้ำฝนนะครับ เห็นว่าอย่างนี้คือเขาจะดูดอากาศภายนอกเข้าไปนะครับทำให้ อุณหภูมิภายในห้องโดยสารนะครับไม่นิ่งนะครับ ปกติช่างยูวัดตัวเลขได้อยู่ประมาณ แปด องศานิดๆนะครับ ทั้งที่ปิดประตูอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันควรจะได้ต่ำกว่านี้นะครับ โดยที่มันมีเอาลมนอกเข้าไปเติมภายในห้องโดยสารตลอดนะครับทำให้อุณหภูมิไม่สามารถลดลงได้เรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวจะทำการปิดให้ลูกค้าเลยนะครับ เนื่องจากหนูนะฮะ เห็นไหมครับ เข้ามากัดนะค่อนข้างที่จะเป็นรูเลยนะครับ อันนี้นะครับ ทีนี้ไปต่อท้ายรถอะไรก็จะมีกลิ่นนะครับ blower เขาจะดูด ดูดลมเข้าไปผ่าน กรองแอร์ ออกไปตู้แอร์แล้วก็ออกมาหาในห้องผู้โดยสารทำให้เราได้รับกลิ่นนะครับ
นี่ก็เป็นแผ่นเหล็กนะครับ ที่ช่างยูจะทำการปิดเข้าไปให้ลูกค้านะครับผมนี่เลย ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ
มาดูค่าเกจกันนะครับผมหลังจากที่ทำการปรับปรุงแก้ไขระบบแอร์ให้ลูกค้านะครับ โดยที่ด้าน suction ครับอยู่ที่ สามสิบ พี เอส ไอ นะครับ ส่วน high side อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ นะครับ อันนี้ก็การระบายก็ดีเยี่ยมนะครับผม อันนี้ก็อยู่ระหว่างการ test รอส่งมอบรถนะฮะให้ลูกค้านะครับ ความเย็นในห้องโดยสารลงมาที่ ห้าจุดสี่ องศาครับ อุณหภูมิภายนอก ยี่สิบแปดจุดสี่ องศาเซลเซียสครับผม ความแรงลมนะครับหลังแก้ไขอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ขั้นตอนการอบโอโซนฆ่าเชื้อโรคภายในห้องโดยสารนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะให้เขาอบอยู่นี่นะฮะสักครู่หนึ่งนะฮะ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวให้ให้เขาอบอยู่สักครู่หนึ่งเนาะเดี๋ยวมาติดตามชมกัน มารีวิวส่งงานนะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับ Nissan อ่า March นะครับผม เค สิบสาม นะครับก็ปี สองพันสิบสาม นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเคสนี้ก็เข้ามาด้วยการ แอร์ไม่เย็นมีลมร้อนนะครับตรวจเช็คเบื้องต้นหน้าคลัตช์คอมแอร์มีปัญหานะครับแล้วก็ตรวจเช็คเพิ่มเติมนะครับทำให้ อ่าหน้าคลัตช์คอมปกติแล้วแล้วก็มาเช็คระบบน้ำยานะครับเพราะว่าน้ำยาน้อยนะครับก็ได้เสนอลูกค้าว่าต้องถอดรื้อตู้แอร์เช็คนะครับถอดออกมาก็ตู้แอร์ก็รั่วจริงครับเคสนี้ก็สองอาการครับก็ทำการแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับก็ฝากร้านด้วยครับยูออโต้แอร์ครับมีปัญหาเรื่องแอร์ติดต่อสอบถามได้เลยครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ช่างยูก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างยูทำคลิปดีๆต่อไปเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับส่งงานครับ Nissan March นะครับ